ส้มป่อยมหาร อันว่านั่นนี่ มันมีเตจาละทีจึงหือนี่แหละ ใจ๊กั๋นมา ย้อนปัวควายเขาแสงนี่ ตั๋วป้อนั่นนี่ อุปเปิงในหมู่ในจุมควายตังหมด ยาวปอเกิดมาตั๋วแม่นี่ก็มันข้ามแหม ต๋ามาเป๋นลูกเป๋นเมมันนั่น ลูกฮู้เมฮู้ อันว่านั่นเมียวสัตว์ ก็มันเหมือนของมินอ่องไหนเนี่ย มันฮู้สัง มันแหมไปติ๊กๆ ฆ่าไปติ๊กๆ ลูกฮู้ป้อฮู้เมฮู้ มันเป๋นเช่นนั้นนะ จังว่า กำนี้มันมีควายตั๋วเมตั๋วนึ่ง ก็จึงหันเถิงว่า เอ๊ะ มันจึงปอเป๋นลูกควายตั๋วปู้ มันจึงแหมติ๊กๆ ปอเป๋นควายตั๋วเม มันซ้ำแหมฆ่า เอาเป๋นลูกเป๋นเม มันสืบลามตามกั๋นมาติ๊กๆ เขาก็ต้องใหญ่ปามาแล้ว แน่หนังหื้อลูกก่อนนั่นเอง ปอเกิดมาเป๋นตั๋วปู้เนี่ย มันปอเตมี